สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนู ลัคนาธนู ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูทุกๆคนเนาะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีธนูลัคนาธนู คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ เจ็ดเหรียญ อ่า ขอโทษค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ The Fool ค่ะ และเป็นไพ่ Strength นะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โดดเด่นมากๆในชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คนคนนั้นอาจจะ มีความแตกต่างกับคุณมากๆเนาะ เช่นนะคะ แตกต่างทางด้านอายุนะคะ ห่างกัน ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีขึ้นไปนะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมประเพณีและศาสนานะคะ หรืออาจจะเป็นนิสัยใจคอนะคะ ลักษณะการเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ เป็น เป็นคนที่แตกต่างกันมากๆนะคะ เนาะ แล้วก็นะคะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันยังจริงจัง จริงจังไม่ได้ เออ มันยังจริงจังไม่ได้นะคะ มันยังเหมือนกับว่า ยังต้องปรับจูนเข้าหากันอีกเยอะมากๆเลยนะคะ อืม นะ อ่า อาจจะเจอกันจากโลกออนไลน์ จากการเดินทางนะคะ จากการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณกับคนคนนี้นะคะ จะต้องมี มีอะไรที่ต้องปรับจูนเข้าหากันอีกมากนะคะ ด้วยความที่มีความแตกต่างกันเยอะนะคะอืม แล้วก็ เอ่อ แทบจะไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยนะคะ มันก็เลยในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันก็เลยมีการปรับตัวนะคะ อืม มีการปรับตัว มีการเขาเรียกว่า ยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ มันเหมือนกับคุณกับเขาได้เจอกัน ได้คุยกัน โอเค คุยถูกคอ แต่ว่ายังไม่ได้ตกลงที่จะคบหาดูใจนะคะ แต่มันเป็นการที่เราและเขานะคะทำความรู้จัก นะคะ เป็นช่วงเวลาของการทำความรู้จักนะคะ ยังไม่มีสถานะใดๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้คาดหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่า คุณหรือเขาอ่ะอาจจะรู้แล้วแหละว่าเอ้ยมันมีความต่างกันมากๆนะ เราคงจะต้องปรับตัวเข้าหากันอีกเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะ ของชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ Judgment ค่ะ The Magician นะคะ และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ หรือนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากัน หรืออาจจะเป็นชาววันพุธก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ หมายรู้สึกว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ จะมีนะคะ อาจจะมีข่าวดีนะ อืม ที่คุณและเขาอะค่ะ จะ ให้โอกาส จะเปิดใจนะคะ ให้โอกาสได้ศึกษากันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นที่จะทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ จากสถานะที่กลายเป็นเพื่อนกันก็อาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะ จากเพื่อนสนิทก็อาจจะเป็นคนคุย จากคนคุยก็อาจจะเป็นคนรัก ก็ได้นะคะ อืม นะ มันจะมีการ ให้โอกาส จะเป็นโอกาสดีๆที่ ที่ ที่ให้กันและกันนะคะ ที่จะได้เริ่มต้นศึกษานะคะ กันและกันอย่างจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะ มันเหมือนกับว่าทั้งคุณและเขาอะค่ะ ก็อยากจะได้ความมั่นคงนะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องมีข้อตกลงอะไรบางอย่างที่จะต้องเอ่อคุยกันนะคะ จะต้องสื่อสารกันให้ไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ขอดูเอาคำค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Hierophant นะคะ หก ถ้วยค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ และได้เป็นไพ่ห้าดาบค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูคุณอาจจะคุยกับชาวราศี ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ หรือคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับชาวต่างชาติได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าในอนาคตนะ อืม มันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ หลังจากที่คุณให้โอกาสกันและกันได้ศึกษาดูใจนะคะ แต่นะคะ แต่มันมีความต่าง แล้วก็อาจจะเป็น ความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์นะคะ ค่อนข้างที่จะยากลำบาก อืม อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณและตัวเขามีความต่างกันมากๆ พอได้ พอได้คุยกันมากขึ้น ได้ลองปรับตัวกันมากขึ้นนะคะ มันกลายเป็นว่า มัน ในในสถานะของคนรักอะนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เออ บางคนอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะนะคะ หรืออาจจะอายุต่างกันมากๆเลยทีเดียว มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมันยากที่จะ ไปในสถานะของคนรักนะคะ มันอาจจะมีการถอยกลับมานะคะ กลายกลับกลายมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม หรืออาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ เพราะว่าไพ่ Hierophant ก็เป็นไพ่ของคนโสดเนาะ แล้วก็ไพ่สรุปก็ได้เป็นไพ่ห้าดาบนะคะ มันเหมือนกับว่า หลังจากที่คุณและเขาได้คุยกัน ได้ศึกษากันอย่างจริงจังมากขึ้น มันเหมือนกับว่ามันมีใครสักคนหนึ่งมัน หรืออาจจะเป็นทั้งคู่อะค่ะที่ที่รู้สึกว่ามันมันคงไปกันได้ยากนะคะ ในในสถานะของคนรักเนาะ มันก็เลยมีใครคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะปล่อยดาบ หมายถึงปล่อยความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็หันหลังให้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเด็กถือไม้เท้าอะค่ะ มันเหมือนกับว่า อนาคตความสัมพันธ์เนี้ยมันแทบจะ ห่างไกล ความหวังมันริบหรี่นะคะ อืม ความเป็นไปได้มันมันน้อยมาก มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่ที่มันจะจะไปแบบว่าเป็นคู่รักกันได้อะ ทั้งทั้งที่คุณและเขาก็ ก็ก็ไม่ได้เกลียดกันนะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน มันเป็นหน้าไพ่ของของคนที่มีความรู้สึกที่ดีให้แก่กัน เป็นความปรารถนาดี เป็นความหวังดีอย่างบริสุทธิ์ใจจริงๆ ที่จะ เขาเรียกว่าที่จะมีให้กันได้อะค่ะ มันมันมันเป็นการที่คุณและเขาคุยกันแล้วก็ ตกลงกันด้วยดี จบกันด้วยดี แล้วก็เปลี่ยนสถานะกลับมาเป็น เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ไม่ได้เกลียดไม่ได้ทะเลาะนะ อืมนะคะ มันเป็นการถอย ความสัมพันธ์โดยที่คุณและเขาอะค่ะ ตกลงจบกันด้วยดีนะคะ แล้วก็ถอยความสัมพันธ์กลับมาอยู่ในสถานะของเพื่อนนะคะ ของพี่น้องของกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะ และเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่แนะนำว่านะคะ ถ้าหากว่า คุณและเขารู้สึกว่ามันไป แบบคนรักไม่ได้ ให้รีบตัดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เราจะยื้อต่อไป มันไม่มีความหมายอะค่ะ มันเหมือนกับเป็นการกักความสัมพันธ์กันแบบเนี้ย มัน มันไม่ยุติธรรมกับคนทั้งคู่เนาะ มัน มันควรจะ เขาเรียกว่าถ้าหากว่ามองอนาคตมันไปไม่ได้แล้ว เราก็หยุดความสัมพันธ์เพื่อที่จะให้โอกาส กันและกัน ไม่ว่าจะ ไม่ ไม่ใช่แค่ให้โอกาสตัวเอง แต่เป็นให้โอกาสตัวเขาด้วยนะคะ ได้ไปเจอคนที่ใช่ นะคะ คนที่เป็นคู่จริงๆนะคะ ส่วนเราและเขานะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจากกันไม่ดีนะ คุยกันดีๆก็ได้นะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกัน รักษาความสัมพันธ์แบบนี้ไว้จะยืนยาวมากกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับมันมาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ